อุ้ย
สวย
ของส่งอันนั้นมาเลย
นี่ย่าเทน้ำมะลิลอยดอกมะลิเข้าแช
ไม่ แค่
ทุกค่นรู้ว่าแพทชอบกินข้าวแช
ใช่นี่แม่แล้ว
่
เอาไปเลยเอาไปเลย
ดูเครื่องเขา
แม่ขอบคุณมาก
อันนี้คือตำรับชาววังเลยนะ
แม่แลกแลกที่กันแลกที่อันนี้กันกันนั้น
จริงเหรอ ใช่ก่อนอื่นสวัสดีก่อนค่ะ
อุ้ยแต่ละสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
พบ
ะ
พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วย่า
วันนี้ชวนคุณผู้ชมมากินข้าวแช่
ใช่ย่าไปเองร้านนี้บอกเลยว่าดีมากนี่ข้าวแช่ชาววังมีอาหารมงคลมีแกงหองอยากให้พวกเธอลองคือ
แกงหอง
แกงหองคืออะไรอ่ะ
คืออร่อยมันคล้ายๆแบบว่า
หมูฮ้อง
หมูมันก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะเอา
โบราณ
พะโล้หน่อยแบบแบบโบราณหายากหากินยาก
อ่า
ส่วนของดาววันนี้แต่งชุดอย่างนี้มาก็รู้แล้วว่า
จ้ะ
จ้ะ
เราจะไปแบบ Western อาหารตะวันตกอ่าฮะ
อืม ใช่
บูมจะไปแนวไต้หวันชิคชีเก๋ๆวันนี้นานาชาติมาก
เอ อ วันนี้นานาชาติไทยมีตะวันตกมี
ค่ะ
ทุกชาติ
นะไต้หวันมานะจะขาดจีนได้ยังไงเป็นร้านข้าวต้มสไตล์จีนนะเป็นข้าวต้มแห้งที่ใส่บะเต็ง
โอ้
อร่อย
ต้องต้องใส่บะเต็งต้องใส่บะเต็ง
เลิศ
ร้านข้าวต้มแห้งบะเต็งวัฒนา
อ่าฮะ
เกิดมาจากเมนูที่บ้านก็คือบัสเต็งทรงเครื่อง แล้วผมก็มาแตกออกมาเป็นซี่โครงหมูตุ๋นกระดูกอ่อนใบพาย หมูสับสามเกลอก็เลยทำให้ความแตกต่างของหน้าข้าวต้มของผมเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าผมไม่ได้มีเครื่องในหมูเป็นหน้าที่เป็นเครื่องตุ๋น
เปิดมาเจ็ดปีแล้วความแตกต่างของร้านนี้ก็คือข้าวต้มทรงเครื่องจะเน้นบะเต็งส่วนมากเลยเขาบอกว่าคนมาสั่งเนี่ยโอ้โหเขาชอบความบะเต็งที่นี่ที่สุด
อยากกิน จริงหวาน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 
อ๋อ ร้านข้าวต้มอื่นๆน่ะเขาจะใส่น้อยไงแม่แต่ทางร้านนี้เขาให้แบบแม่
อ่า
เขาให้พิเศษเน้นบะเต็งเลยนะคะส่วนบะเต็งของทางร้านน่ะตุ๋นนานถึงหกชั่วโมงผสมผสานกับหมูสามชั้นที่ผัดกับเครื่องปรุงพิเศษนะคะให้รสชาติที่เค็มนำหวานตามนะคะโดยความหวานได้จากน้ำตาลมะพร้าวแท้ส่วนตัวข้าวเนี่ยปรุงรสอย่างลงตัวไม่จืดนะคะแนะนำเลยข้าวต้มบะเต็งทรงเครื่องก็จะสัมผัสความนุ่มของบะเต็งเครื่องจะแน่นแบบนี้
ข้าวต้มบะเต็ง อือหือ อุ้ย
โอ้ย
แล้วก็มีข้าวต้มซี่โครงหมูตุ๋นไข่ลวกค่ะก็จะบอกเลยว่าคุณจะได้ซี่โครงที่มันนุ่มลิ้น
ฉ่ำ
เนื้อเนี่ยโอ้โหเอาช้อนไปแงะแงะนิดเดียวก็คือหลุดออกจากกระดูกเลยนะคะแล้วก็ราดบนข้าวต้มหอมกรุ่นเสิร์ฟพร้อมไข่ลวกที่สุกกำลังดี
น้ำจิ้มเหลืองพริกเหลือง
ต่อมาก็คือข้าวต้มแห้งกระดูกอ่อนใบพายตุ๋นค่ะเป็นกระดูกอ่อนเคี้ยวแบบเขาบอกว่า
กรุบ
เคี่ยวจนนุ่มหอมกลิ่นสมุนไพรสุดๆค่ะ
เหมาะกับคุณแพท
แล้วก็มีข้าวต้มแห้งรวมหมูบะเต็งซี่โครงหมูสับสามเกลอนะคะคือน้ำลายอันนี้เป็นบะหมี่แห้งหมูสับสามเกลอ รวมถึงจะมีข้าวต้มแห้งปลากระพงข้าวต้มแห้งทะเลรวมมิตรมีหมดเลยนะคะ คุณขาคุณไปกันได้ค่ะร้านนะเขาจะหยุดวันพุธอย่าไปวันนั้นนะ เปิดตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงสามทุ่มอยู่ปากซอยวังหินลาดพร้าวห้าสิบสองเขตลาดพร้าวคุณแม่
เมนูอยู่ตรงหน้าเรานะคะ ร้านอัญญา Authentic Thai Cuisine เป็นเมนูหาทานยากเมนูชาววังและเมนูพื้นบ้านย่าไปมาเองคืออร่อยทุกอย่าง
อันนี้อร่อยมาก
เป็นร้านอาหารไทยแบบโบราณ ซึ่งค่อนข้างจะหาเมนูทานได้ยากแล้ว จุดเริ่มต้นเลยก็คือเนื่องจากว่าเราตั้งอยู่ใกล้กับบริเวณพระบรมมหาราชวัง แล้วก็ที่เที่ยวที่เป็นวัด แล้วก็อยู่ใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์เราก็เลยมองว่าเราน่าจะเอาอาหารเมนูไทยดั้งเดิม ซึ่งหาทานได้ยากเนี่ยมานำเสนอไม่ว่าจะเป็นให้กับชาวต่างชาติ หรือแม้แต่คนไทยเองที่อาจจะลืมรสชาติในบางเมนูไปบ้างแล้ว เราก็ยังเอาเมนูไทยปัจจุบันเอามาผสมผสานอยู่ในเมนูของร้านเราด้วย
อัญญา Authentic Thai Cuisine ค่ะอยากให้ไปเลยคุณเป็นร้านอาหารไทยโบราณหาทานยากรสชาติก็จะเข้มข้นตามตำรับดั้งเดิม
น่ารัก น่ารัก อือหือ
จากฝีมือเชฟ ห้า ดาวเลยประสบการณ์ถึง สิบ ปีด้วยกัน location ร้านเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอย่างวัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง
แถวนั้นเมืองเก่าย่านเมือง
ทางร้านก็เลยอยากให้ชาวต่างชาติได้รู้จักกับอาหารไทย รวมถึงให้คนไทยได้ลิ้มรสอาหารแบบโบราณที่ปัจจุบันหาทานยากแล้วนะคะ
จริง
แนะนำเลยข้าวแช่ชาววังค่ะ เขาจะใช้ข้าวสองสี น้ำลอยดอกมะลิ อบควันเทียน มีเครื่องเคียง เก้า อย่าง ลูกกะปิทอด ไข่เค็มทอด หมูฝอยเห็ดสวรรค์ หอมยัดไส้ ปลาช่อนแก้ว ไชโป๊ผัดหวาน ปลากระเบนผัดหวาน และเพิ่มความลงตัวด้วยพริกหยวกยัดไส้ หมูพันแพรไข่เซตเก้ามงคล มีกรอบอัญญาหมาห่อช้อนทอง หมูสโรง กระทงทองไส้ไก่ ช่อม่วง ล่าเตียง ถุงทอง กุ้งห่มสบาย จีบนกยุง ส่วนอันนี้อยากให้ชิม แกงหอง แกงหองอันนี้หาทานยากจริงๆเป็นแกงไทยตำรับชาววังโบราณ
อร่อยมาก
เคี่ยวหมูสามชั้นกับหน่อไม้จนเปื่อยนุ่มเลยนะคะ
อร่อยมากอ่ะ
แล้วคือรสชาติและหน้าตาเนี่ยคล้ายต้มพะโล้หมี่กะทิย่าชอบมาก เป็นหมี่กะทิแบบโบราณจริงๆเนี่ยค่ะ น้ำราดหมี่กะทิของเขาก็ดี ส่วนอันนี้คือขนมเบื้องยวน ขนมจีนน้ำยาปูนะคะ ส่วนของหวานมีเค้ก มีกล้วยไข่เชื่อมกะทิอัญชัน ไอศครีมกะทิอัญชัน ข้าวเหนียวเปียกดำ มีไอศครีมเนี่ยกะทิอัญชันเนี่ยโปะลงมาด้วย
อร่อยมาก
เครื่องดื่มก็มีนะคะ เช่นกาแฟมะตูมเย็น กาแฟอัญชัน ชุด afternoon tea ชุดอโยธยา ร้านอยู่ถนนบำรุงเมืองตรงข้ามกระทรวงมหาดไทยค่ะ เปิด สิบโมงครึ่งถึง สี่ทุ่ม หยุดวันอาทิตย์
หมี่กะทิคืออร่อยมาก เส้นหมี่เขาไปแบบผัดแบบ
ข้าวแช่ก็อร่อย
เนาะ
หมูอัน
อร่อยเนาะ
อร่อยมากอ่ะ
เนี้ยอร่อย หมูอร่อย
อืม
ใช่
มากเลยอ่ะ
มือ
จริงเขาเรียกว่าเป็น
อีก
คุณย่าขออนุญาตตัก
แบบว่าแกงหอง คือแกงหองเนี่ยคือ
ไม่ไหวละเดี๋ยวจะไปร้านละ
เป็นแบบ
ไปกินกันไปเลยแล้วกันเดี๋ยวไปร้านเลยดีกว่า
เออ น้องไปเลยตรงข้ามกระทรวงมหาดไทย
อย่าว่าว่าจะเออ
ฝากรัฐเอ่อสวัสดีรัฐมนตรีนิดนึงนะ เดินเข้าไปแล้วก็ออกมา
เพื่อนกันเลยดิ
อ่ะเป็นเรื่อง
ฝากสวัสดีเพื่อนกันเลย
นี่
อืมไปดีกว่า
ขนมขนมเบื้องก็ดีเธอฉันอยากให้ลองกินอะไรอ่ะ
อืม ไม่ใครจะเอาอะไรไหมเดี๋ยวไปซื้อมาแบบร้อนๆอ่ะโอเค
เอาเอาเอา
เอาฉันเอาหมี่กะทิ
โอเค
เอาเก้ามงคลอ้าวยังพูดไม่จบ
ขนมเบื้องแม่ อันนี้คือ
ใช่
ใช่
เซตแบบเครื่องว่างโบราณ
ใช่ใช่
ใช่ถัดมาก็ที่ย่าชิมเมื่อสักครู่แล้วแกงอันนี้คืออร่อยมากจะหมดแล้วแกงหองเนี่ย
แกงหอง แต่หนูต้องกินกับน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะอร่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ดแกงหองคืออร่อยมากไม่เคยกินเลยแล้วอันนี้น้ำพริกด้านหน้าย่าคืออะไรคะ
อร่อย น้ำพริกปลาค่ะน้ำพริกปลาทูเป็นชิ้นๆเลยอันนี้อร่อยมากน้ำพริกดี
อุ้ยขอชิม
ค่ะ
น้ำพริกปลาทูและ
นี่แล้วเขาในร้านเขาก็เสิร์ฟผักแบบนี้นะแกะสลักแบบนี้เลยเธอ
เนาะสวยงามมาก
ดีขนมจีนน้ำยาปูก็จะเป็นแบบปูก้อนๆแบบนี้แล้วดูเนื้อข้นเข้มข้น
น้ำยาปูดูดีมาก
เมื่อกี้บูมกินหมี่กะทิอร่อยมากคือเป็นเมนูที่บูมชอบมากแล้วหากินยากมาก
หมี่กะทิย่าก็ชอบ ใช่ข้าวแช่ก็ดี
ข้าวแช่ก็ดีขนมหวานก็ดี
ข้าวแช่ดีมาก
แพทแพทกินข้าวแช่
ขนม
อันนั้น afternoon tea นะถ้าน้องไปบ่ายๆกินข้าวกลางวันเสร็จแล้ว
ไปเยอะมาก
ใช่
น้องไปบ่ายๆก็มี afternoon tea
ข้าวเหนียวดำไอติมกะทิอัญชันอร่อยมาก
อืมคุณต้องไปเลยอ่ะเนี่ยดูดิ
จริง
อันนี้คือเรื่องราวของอาหารไทย
กระทรวงมหาดไทย
ร้านนี้เขาบอกว่าเป็น feel แบบบ้านๆ
เหรอ
feel homey feel อบอุ่น แต่ว่าโดดเด่นที่เชฟนะคะ ร้านนี้ชื่อว่า Always Sunday Cafeteria ค่ะ
ผมเองเป็นเชฟอยู่แล้ว อยากจะมีร้านเล็กๆของตัวเองสักร้านหนึ่ง โดยอาหารเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น comfort food และการแบบเห็นแล้วก็เข้าใจง่ายๆ รสชาติง่ายๆ เข้าถึงง่ายๆครับผม จริงๆแล้วเป็นคนชอบ ฟังเพลง แล้วก็เป็นคนสะสมแผ่นเสียง ก็เลยว่าอยากจะเอาความชอบตรงนี้ มาไว้ที่ร้านช่วงแผ่นเสียงเนี่ยเราก็ขายด้วย
เจ้าของร้านเนี่ยขายอาหารตะวันตกที่ผสานความเป็น Asian ไว้อย่างลงตัวเลย เป็นสไตล์แบบ homey เล็กๆ เหมือนทำให้เพื่อนทานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นร้านที่มีไอเดียว่านอกเหนือจากกินอาหารแล้วอยากให้ทุกคนมานั่งฟังเพลง เพราะเจ้าของร้านสะสมแผ่นเสียงนี่บรรยากาศร้านคือทำเป็นแบบสบายๆ
อ๋อเหรอ
อันนี้คืออะไรคะ ดักกงฟรีสไตล์ฝรั่งเศส
ดักกองฟรี อันนี้น่ากินอ่ะ
สตูเนื้อนะคะสูตรดั้งเดิมตุ๋นด้วยน้ำสต๊อกที่เคี่ยวนานกว่า
อือหือ
สิบ ชั่วโมง กินคู่กับมันบด ข้าว spicy กุ้ง กุ้งในซอสโคชูจังแบบเกาหลีก็มีเหมือนกันนี่
น่ากินทุกอย่าง
แล้วก็มีกระเทียมทอดกรอบเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวญี่ปุ่น แซนด์วิชแฮมชีสสไตล์ฝรั่งเศสเด็กชอบมาก และเส้นลิงกุยเน่ไส้อั่วป้าต้อย
อืม อุ้ยอันนี้อ่ะ อุ้ยอันนี้น่ากินมาก
จากจังหวัดเชียงใหม่ ผัดกับพริกขั่วและสมุนไพร สลัดทานกับน้ำสลัด red wine นะคะ หอยลายผัดกระเทียม เมนูเครื่องดื่ม ยูสุ cold brew นะคะ มัทฉะลาเต้อัญชันมะนาว ร้านเปิดทุกวันจ้ะ
สดชื่น
สิบโมงครึ่งถึง สี่ทุ่ม พิกัดอยู่ตรงพหลโยธินซอย เก้า ต้องโทรจองโต๊ะก่อนมีแค่
โต๊ะไม่ได้เยอะมาก
ห้า โต๊ะเท่านั้นร้าน
ไปไต้หวันกับบูมดีกว่าค่ะบูมจะพาทุกทุกคนเนี่ยนะคะไปกินกันกับร้านนี้ชูชูชิคเก้นคลับค่ะเขาบอกว่าเป็นไก่ทอดแซ่บไต้หวันจะมีความจีนฟิวชั่นอเมริกันจะเป็นยังไงไปดูค่ะ
คอนเซปต์แรกที่เราคิดมามันคือไก่ทอดใช่ไหมคะ เวลาเรากินไก่แล้วเรารู้สึกว่ามันร้อน เราก็อยากให้ทุกคนเป่า ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าชูชู อาหารที่ร้านส่วนใหญ่จะเป็นในสไตล์จีนค่ะ ไก่ทอดที่เรานำไป brine ข้ามคืน เพื่อให้รสชาติเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อไก่
ที่ร้านตกแต่งสไตล์แบบคาเฟ่
น่ารัก
สำหรับใครที่แบบว่าติดแกรมแนะนำมาที่นี่เลยคอนทงคอนเทนต์คุณมาถ่ายได้เมนูอาหารก็คือบอกเลยว่าแค่ถ่ายรูปสวยแล้วคุณชูชูชิคเก้นคลับนะคะเมนูอาหารของเขาจะเป็นสไตล์จีนมีฟิวชั่นอเมริกันหน่อยๆนะคะเพิ่มรสชาติความนัวความแซ่บ
ติดแกรม ได้
นี่ไง
จัดจ้านแบบไทยๆลงไปด้วยเมนูแนะนำค่ะชูชูชิคเก้นค่ะไก่ทอดที่เขาเนี่ยเอาไปแช่
อืมน่ากิน
ในน้ำเครื่องปรุงสมุนไพรเนี่ยทิ้งไว้แบบข้ามคืนนะ
น่ากิน
เขาจะนำไปทอด ทอดเสร็จนำไปคลุกกับน้ำมันเป็ดอีกทีทำให้ได้รสชาติที่แทรกซึมเข้าไปในเนื้อไก่ เสิร์ฟมาพร้อมกับของทานเล่น และยังมี baby chicken คือใช้ไก่ตัวเล็กทั้งตัวชุบแป้งทอดเลย พาสต้ามาโปนะคะ เป็นเส้นพาสต้านำไปผัดคั่วกระทะปรุงสูตรรสชาติของทางร้าน มีสลัดค่ะ สลัดซอสถั่วแตงกวาหอมเจียวโรยเป็นสลัดสไตล์แบบจีนๆหน่อยนะ อันนี้ แล้วก็ยังมีสลัดแตงกวาอร่อยมาก รสชาติจัดจ้านนะคะ มีความสดชื่นตัดกับรสชาติของอาหารได้ดีเหมือนล้างปาก แล้วก็ยังมีไก่ผัดไข่เค็มค่ะ
เออ
แล้วก็จะมีข้าวผัดกระฉ่ายนะประภาชอบเลสชอบนะคะแล้วก็ยังมีชูชูเหลียงเมี่ยนนะคะ
อุ้ยข้าวผัดกันนะ
เป็นเส้นนุ่มหนึบคลุกกับซอสงาแล้วก็หม่าล่านะคะนำมาเสิร์ฟเครื่องดื่มเนี่ยก็แน่นอน signature อย่างชานมค่ะ
ไข่มุกปะ
ต้องมีต้องมี
ใช่เป็นชานมมิลเชคนะคะ มีทั้งไข่มุกแล้วก็บุก brown sugar ก็มีนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนนะคะ ร้านนี้อยู่ซอยอารีสี่ฝั่งเหนือค่ะ
อารี
ช่อง สามสิบสาม นะคะจัดทำโครงการล้านพลังแต้มสีเติมฝันให้น้องโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะคะกลุ่ม บี อี ซี และช่อง สาม จับมือกับ ห้า พันธมิตรไปรษณีย์ไทย เอช เอ็ม ซี Polymer นะคะ Eco Blue นานมีอุตสาหกรรมและกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนร่วมมือกันนะคะรีไซเคิลพลาสติก พี พี ประเภท ห้า ให้เป็นกล่องบรรจุชุดสีน้ำ ห้าพัน ชุดมอบให้กับเด็กๆโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศนะคะเชิญชวนทุกคนค่ะมาร่วมบริจาคบรรจุภัณฑ์อาหารใช้แล้วที่เป็นพลาสติก พี พี กล่องหรือถาดอาหารสำเร็จรูปถ้วยโยเกิร์ตกล่องไอศครีมแช่แข็งตะกร้าขนมจีนแก้วน้ำพลาสติกทั้งแบบใสและแบบขุ่นนะคะทั้งที่มีหรือไม่มีสกรีนสังเกตสัญลักษณ์อย่างที่ดาวบอกคือเลขห้าอยู่ที่ด้านล่างของบรรจุภัณฑ์ลอกฉลากหรือสติกเกอร์ล้างให้สะอาดก่อนนะคะแล้วก็ตากแห้งแยกเป็นบรรจุภัณฑ์แบบใสหรือแบบสีบรรจุใส่กล่องพัสดุที่มีน้ำหนักไม่เกินห้ากิโลกรัมคุณมาหย่อนใส่กล่องแบบนี้ได้
ใช่เลิศมากเลยนะคะ แล้วก็ส่งไปนะคะจากหน้าซองถึงบริษัท
อ่า
Eco Blue จำกัดนะคะ โครงการล้านพลังแต้มสีเติมฝันให้น้องๆ โรงเรียนตชดค่ะ ส่งได้ที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศเลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หรือว่าสามารถส่งได้ที่ตนเองได้เลยนะคะ ที่ทำการไปรษณีย์หลักสี่กรุงเทพนะคะ แล้วก็จุด drop point ค่ะ ของแพลตฟอร์ม พี พี Reborn นะคะ ของ เอช เอ็ม ซี Polymer เองนะคะ ตรวจสอบจุด drop point ได้นะคะที่ Facebook ค่ะของ พี พี Reborn นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ กันยาเลยนะคะ ล้านพลังจากทุกท่านจะแปลเป็นสีน้ำเติมฝันให้น้องโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ
อันนี้นะสังเกตสัญลักษณ์เหลี่ยมแล้วมีเบอร์ห้าอยู่ข้างในอาจจะมองไม่เห็นชัดแต่ว่าถ้าเราดูเองจะเห็น
นี่ดีกว่าทิ้ง มีสามเหลี่ยมและมีเลขห้า
แล้ว
อืม
ใช่
ก็ล้างให้สะอาดเอาไปในกล่องที่เขาเป็นจุด drop box หรือส่งไปรษณีย์ไปก็ได้
ส่งไปรษณีย์ก็ได้นะอย่างนี้เลยเนี่ย
นะคะช่วยกันโครงการดีๆแบบนี้
เราเชื่อว่ามีแทบทุกคนแหละ
ใช้ทุกวัน
และซื้อของใช้ทุกวัน
นะคะแทนที่จะทิ้งไปก็เอาไปรีไซเคิล
ดีกว่าทิ้งไป
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับแฟนๆละครชุดดวงใจเทวพรหมอ่าฮะ
นี่แฟนตัวยงเลยเพราะว่า
ชอบมาก
น้องพี่พีเล่นเป็นลูกบุมในเรื่องเลือดเจ้าพระยา แล้วน้องมาเล่นเรื่องนี้บูมก็เลยแบบรู้สึกคิดถึงก็เลยแบบมีกลิ่นนะมีกลิ่นน้องอยู่ในนี้ไหม
กลิ่นหอมกลิ่นหอม
กลิ่นไหมกลิ่นแบบ
ที่กำลังจะบอกก็คือ
อยากได้
เป็นยังไง
ว่าโปรโมชั่นล่าสุดของน้ำหอมชุดดวงใจเทวพรหมเขาแยกขายเป็นเฉพาะกลิ่น
กลิ่น ตอนแรกเขาขาย
ว้าว
แล้วนะคะสำหรับน้ำหอมดวงใจเทวพรหมล่าสุดเป็นโปรโมชั่นใหม่เขาจะแยกขายเฉพาะกลิ่นกลิ่นละออจันทร์กลิ่นขวัญฤทัยกลิ่นใจพิสุทธิ์กลิ่นดุจอัปสรและกลิ่นพรชีวันนี่จำหน่ายเพียงขวดละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นยิ่งซื้อเยอะยิ่งมีส่วนลดเยอะอย่างเช่นนะสมมติว่าคุณย่าซื้อหนึ่งขวดคุณย่าจ่าย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่บูมฝากซื้อก็คือกลายเป็นซื้อขวดที่สองลด สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ดาวอยากได้เหมือนกันกลายเป็นขวดที่สามขึ้นไปลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ไปหรือจนกว่าสินค้าจะหมดสั่งซื้อหรือว่าสอบถามรายละเอียดได้สำหรับน้ำหอมดวงใจเทวพรหมนะคะ Facebook ซี เอช สาม Thailand ค่ะ
โอ
บูมบูมคุณสรุตเขาชอบกลิ่นอะไรอ่ะน้องก้าว
้ เขาเขาชอบกลิ่นกลิ่นกายกลิ่นอะไรเขาก็ชอบหมดแหละ
จะปิดปากทำไม
เพราะว่า
ฉันชอบน้องก้าว
เขา ช่วงหน้าดีกว่าค่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวเราขอไปช้อปปิ้งทั้งน้ำหอมแล้วก็กินอาหารไทยอร่อยอร่อย
รักเขา อย่าลืม ร้านอัญญาด้วยนะตรงข้ามกระทรวงมหาดไทย
อร่อยมากอร่อยมากจริงๆพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีสิ่งดีๆรออยู่ค่ะ
น้องสรุตจะชอบ